สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องทิพย์จะไปเอาผักบุ้งนะคะ จะทำข้าวซอยน้อยนะคะ คือวันนี้มีแขกพิเศษมาหาน้องทิพย์นะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นใครนะคะ ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยซ้ำด้วยนะคะ ว่าเป็นใครที่มาหาน้องทิพย์ได้นะคะ คือเขาไม่เคยไปหาใครเลยนะคะ นอกจากแบบไม่รู้นะคะ ฮัลโหล อยู่อ้อ นี่นะคะทุกคน คือผักอะ ผักบุ้งอะ มันหาได้ตามง่ายๆนะคะ ทำข้าวซอยน้อยกินแบบง่ายๆนะคะ วันนี้มีแขกแบบแขกสำคัญด้วยนะคะ ก็เลยจะทำแบบรวดเดียวอะ เพราะว่าพี่เขาแขกสำคัญเขาเพิ่งแจ้งมานะคะ ว่าต้องการมาบ้านน้องทิพย์อะไรประมาณนี้เนาะ น้องทิพย์ก็เลยรวดเดียวมาก ทำข้าวซอยน้อยดีกว่า ง่ายมาก ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทำข้าวซอยน้อยเนี่ย ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์ขอเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ผักบุ้งเยอะแยะมากเลย จะเอาไปใส่ข้าวซอยน้อยนะคะ เนี่ย เก็บตามหนองนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องทิพย์ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ แต่ก็จะซักผ้า วันนี้เสื้อผ้าเยอะก็เลยแบบว่าอยู่บ้านก่อน ซักผ้าก่อนอย่างนี้เนาะ แล้วเมื่อกี้นี่ที่โทรมานะคะ พี่เขาแจ้งมาก็คือ โอ้โห ต้องทำให้เร็วๆเลยนะคะ วันนี้ รีบทำ รีบแบบพี่เขามาเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมาทำให้กิน เดี๋ยวน้องทิพย์ขอเก็บเร็วๆก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ พี่เขาแจ้งมาเร็วมากว่าจะมาถึงบ้านน้องทิพย์แล้วนะคะ ขอเก็บก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็เก็บผักบุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะรีบกลับไปทำข้าวซอยน้อยนะคะ คือข้าวซอยน้อยนะคะ ไม่ว่าคนใน Chiang Tung เราทุกคนนะคะ ไม่ต้องถามก็ชอบกันทุกคนเลยนะคะ คือมันทำง่ายที่สุดแล้วแหละ ข้าวซอยน้อยสำหรับคน Chiang Tung เราเนาะมันทำง่ายด้วยแล้วก็ มันทุกคนอะทุกคนชอบทุกคนด้วยนะคะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวๆดีที่สุดนะคะ คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ทำข้าวซอยน้อยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งตัวตั้งครัวอะไรไว้เนาะ คือแจ้งวันนี้เราก็เลยแบบรีบๆทำแล้วก็จะได้มีของกินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปจัดการทำ เครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแขกพิเศษของน้องทิพย์เป็นคือใครนะคะ ไปค่ะ นี่เดี๋ยวดู ช่วงนี้ นาข้าวตรงนี้เหลืองหมดแล้วนะคะ เกือบจะได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วดู ข้าวเหลืองหมดแล้ว นี่นะคะ ข้าวเหลืองหมดแล้ว อีกนิดนึงเขาก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ตรงนี้ ทุกคนคะ เขานะคะ พี่นวลหล้านะคะ ที่มานัดเจอน้องทิพย์นะคะ เป็นน้องทิพย์บอกว่าเป็นแขกพิเศษที่นัดเจอน้องทิพย์นะคะ ก็คือพี่นวลหล้านะคะ ก็คือ ยังไงอะ
อาชีพ จริงกูยัง
จินเลย ก็ ยังไงมันบ้านน้องทิพย์ไกลใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่นวลหล้าเขาก็มากับ คนสำคัญของเขานะคะ ก็เลย นัดเจอกัน ครึ่งทางนะคะ ก็คือกัดเตานะคะ พี่นวลหล้าเขาก็มาที่กัดเตาน้องทิพย์ก็จะไปหาพี่นวลหล้าเขาที่กัดเตานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอพี่นวลหล้าเขาดีกว่า เขาไม่มาบ้านน้องทิพย์แล้วน้องทิพย์เตรียมไว้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว วันหลังเราค่อยกินก็ได้ มันไม่เสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็ทำกินตลอดอยู่แล้วข้าวซอยน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปหาพี่นวลหล้านะคะ คือนานๆที่พี่นวลหล้านัดเจอน้องทิพย์นะคะ ก็เลยต้องไปหานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่พี่นวลหล้าเลยนะคะ วันนั้นน้องทิพย์ไปเรือร้อนเหนือไม่ได้เจอพี่นวลหล้าเพราะว่าพี่นวลหล้ามีงานอยู่ที่บนพระธาตุนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนตกมาทางพระธาตุก็ ทำใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยดื้นน้องทิพย์ขึ้นไปหาพี่นวลหล้าก็ไม่ได้นะคะ พี่นวลหล้าลงมาหาน้องทิพย์ก็ไม่ได้นะคะ วันนั้นก็เลยไม่ได้เจอกันนะคะ วันนี้ก็เลยนัดเจอกันเลยนะคะ ก็เลยจะไปหากันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หนองปลากันดีกว่านะคะ หนองปลาที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค น้องทิพย์จะไปหาน้องไอคำเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีใครว่างเลย มีแต่น้องไอคำอย่างเดียวนะคะ ที่ว่างก็เลยจะไปหาน้องไอคำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่นวลหล้ากันดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปค่ะ ไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ ทางนี้ จ้า วันนี้มาหาพี่นวลหล้านะคะ นัดกันคนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทาง
<laughs> วันนี้มากินหนองปลาชิวๆนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรมานี่ ไม่ได้ดุยอะไรแบบมาชิวๆเลยนะคะ
จะไปบ้านทิพย์มันก็เกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องเกรงโอ้อันนี้อุตส่าห์แบบเตรียมของไว้แบบจะเลี้ยงพี่แบบ
กลัว กลัวจะแบบ
ก็เข้าใจนะว่า
เดี๋ยวจะทำมานะอันนี้ให้โอ้เกรงใจทิพย์
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทานหนองปลาเลยดีกว่า
โอ้ยน้องปลาตรงนี้เขาตกแต่งสวยขึ้นมาเยอะมากเลยนะ
เออ น้องตัวนั้นที่เขาว่ามันสุ่มเหลืองอะ
เออ นั่นแหละตั้งปุ่นแหละ
เป็น เอาตังนาตังในนั่นน่ะ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
อะไรอยู่กัน
ถ่ายได้ไหมจ๊ะ ไหน <laughs> เข้าไปเลย เข้าไปเข้าไป วันนี้เรามีคนพิเศษนะคะ ทำไมถึงไปบ้านน้องทิพย์ไม่ได้ก็คือ มีคนพิเศษนี่แหละ นี่ <laughs> คนพิเศษของพี่นวลหล้านะคะ <laughs> นี่ น่าจะไม่มีใครรู้จักเลยแหละ <laughs> ไม่เปิดเผยเลยนะคะ ในเน็ตในโซเชียลนะคะ ยังไม่ได้สั่งมารอนานหรือยังอะ
ก็ นาลีไปอะ ชั่วโมงกว่า
<laughs> ชั่วโมงกว่าเลยเหรอ
ชั่วโมง วันนี้จะมาให้น้องทิพย์แก้ Google นะคะ Google อะไร Adsense ใช่ไหม
จ้า
พอดี ทำไมโฆษณามันไม่เข้า
เดี๋ยวน้องทิพย์ทำให้นะ
สมัครให้เป็นก็เลยนัดน้องทิพย์มานะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไปบ้านน้องทิพย์แหละแต่ว่า
จ้า
เนาะ <laughs> เกรงใจด้วยก็เลยนัดมาหนองปลาดีกว่าคือสะดวกที่สุดอะค่ะก็
<laughs> จ้า
ให้น้องทิพย์ทำให้
ได้จ้าเดี๋ยวเรากินไปทำไปคุยกันไปเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
YouTube นั่น
ใจกัน
ก็ใจอันเริ่มขึ้นเนาะอันไหนแกเหมือ
อ๋อ
แล้วก็ใส่อันรหัสของปี อันนี้ปีใส่รหัสใหม่ได้มันเปลี่ยนกาวอ่ะ
ใส่รหัสตั้งแต่มันนี้อ่ะอีเมล
อันนี้ถัดกากันเนาะ แล้วก็ใส่รหัสใหม่
อีเมลโทรศัพท์
รหัสอันปีจำไว้ มาอีกแล้วนะคะ เอาหมูจามจันหมูสามจัน โอ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว กินไปคุยกันไปนะคะ คือวันนี้พิเศษนะคะ ไม่มีโต๊ะ ไม่มีที่ ไม่มีใครมานั่งนะคะ มีเราแค่โต๊ะเดียวนะคะ นี่ เป็นกุ้งแบบตัวใหญ่ๆมาก
มันเลยเพิ่มที่อยู่บ้านมาแล้วก็เพิ่มหรือยืนยันอีเมลสำหรับ <coughs> หมายเลขโทรศัพท์ของคุณว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปดู
ไปกินกัน <laughs> กินกัน
กินนะก่อน กินก่อน
ใส่โอ่งว่ะ
มาเลยค่ะ
เออ นั่นน่ะว่ะ ใส่โอ่งเลยอ่ะ <laughs> ตัดเอาไปว่ะ
มันตัดแป๊บนั้นมันให้แบบ
เอออันนั้นอันนั่นก็ตัดไปได้ แล้วอันเวลาตัดต่อเนี่ยตัดในอันที่ไหน แอปตัดต่อนะ
แน่นแน่ ในโทรศัพท์แล้วก็ อัน iPad มันมีแอปของมันนะอันนี้
มาใส่ขาย จาก iMovie อ๋อ iMovie เป็นของอันนี้เป็นของตัวอัน Apple มันใจมันมีในแอปของอันนี้มาสำหรับ iPhone iPhone 3D มีแอปของมันแต่มันแต่เพลงมันไม่ใช่เพลงมันผิดลิขสิทธิ์ ผิดนะ เพลงมันมีหลายปกมีหาปกกัน เอาเพลงมันใส่ มีหลาย ตัดต่อแบบมันนั่นอีกหนึ่งอะไรของพี่ของตัดตัดใส่กันยัง ถือมาตัดต่อมีแอปมันถือแอปไหนมีห้องตัดถือ มีแอปมัน สองแอปโหลดมาแอปสำ อันนั้นเข้าไปสำเวลาเขากดปุ่มกดทั้งวิดีโอมาที่มาตัดต่อมันใช่ไหมให้มันใหญ่เกินอ่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่นวลหล้าแป๊บนึง เห็นพี่ๆแฟนคลับหลายคนถามมาว่าทำไม ผ่านทุกอย่างแล้วทำไมโฆษณาไม่เข้านะ เป็นเพราะอะไร
ตอนนี้ก็ยังงง
<laughs>
<laughs> หาสาเหตุไม่เจอค่ะ
ใช่ ก็ทุกอย่างผ่านทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
คือรหัส ลืมรหัสหรือเปล่ารหัสผ่าน
ตั้งแต่ตั้งช่องแรกๆทิปก็บอกพี่แล้วบอกว่า ถ้าจะเอาอันนี้จริงๆอ่ะเราต้องจำรหัสของเราได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่แบบเนี้ย พี่ก็เอารหัส เอาตัวนี้ทำอ่ะแล้วก็พี่ก็ลืมรหัสอีกอ่ะ แล้วกู้คืนได้แล้วเนี่ยในอีเมลเขาบอกว่าเรากู้คืนได้แล้ว เราก็แค่แบบ อันนี้เองให้พี่เข้าไปดูอะไร
เลือกประเทศ
เลือกประเทศอยู่ ไปเลือกประเทศไทย
ประเทศไทย
นี่เราก็แบบวันนี้น้องทิพย์ก็จะมาทำให้พี่นวลหล้านะ แต่ว่า กรณีของพี่นวลหล้า <laughs> มันแปลกเกินไปอ่ะ
ไทยแลนด์ ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ ประเทศไทยใช่ไหม
ใช่แต่มันช้าหน่อยมันไม่ขึ้น
เราต้องเลือกประเทศไทยนะ ประเทศอื่นไม่ได้นะ ประเทศอื่นมัน มันตั้งยากนะ เราไม่รู้ว่า กฎหมายแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันไง
ไม่ขึ้น ทำไมมันเนืดมันช้าจังเลย
เน็ตช้าหรือว่าอะไรช้า
เน็ตหรือเปล่า เลือกแล้วก็ไม่ขึ้น
นี่ Wi-Fi เน็ตนิดเล็กนิดเดียวเองเนี่ย
แบบพกพา
แบบพกพา
เดี๋ยวเราก็เลือกไปแล้วนะ
คนมันตั้งไหนตั้งหน้าวันนั่งเลยเนาะ
ปลาหมึกนี่ตัวเนาะ ปลาหมึกนี่ตัวนึง
ต้มยำกุ้ง <laughs> ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งซ้ำรอบปลาหมึกอีก ไหน
ตั้งแต่เบอร์นี่ปลาหมึก
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เนี่ย
เลือกใหม่ดิ
กำลังใส่สั่งต้มยำปลาหมึก
ต้มยำปลาหมึก มีไหมอ่ะ Chiang Tung มีไหมปลาหมึก
ไม่มีก็ต้มยำทะเลต้มยำกุ้งมัน
รวมมิตรเหรอ
ลม
เราก็เลือกแล้ว
เอารวมมิตร
ไทยแลนด์เนาะ
แล้วมันก็ยังนิ่งอยู่เลยอะ มัน ไม่มัน ไม่อันนี้
เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นมันก็มีใช้นะพอฟังเขาจักกันเสียง ลืมคลิปอันนั้นมาลองกลับ
ลงต่ออะไรอยู่
ลองอะไร
เขาก็บอกในเปิ้นแบบอธิบายแบบว่า อันยังก็ อัน ลืมรหัส Google มันทำยากแบบนี้ไง มันต้องพูดแบบนี้
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่มันก็ยากเหมือนกันอยู่นะถ้าเริ่มต้นใหม่แล้ว
ไปถ่ายคลิปมาใหม่ใช่ไหม หาคลิปลงใหม่ต้องรอชั่วโมงต้องรอ คนไอ้นั่นผ่านอีก
เนี่ยมันน่า Chiang Tung
ทำไม
มันก็เป็น
<laughs>
ปีมีคลิปอยู่มั้ย โหลดแต่แกเนาะโหลดแต่มาลงใหม่แกเนาะ
คลิปแต่ไม่มีอ่ะ
ลงไปได้
ลงนั่นก็ลงลงก็ลงเนี่ย นั่นมันเต็มใช่ไหม
นั่นแหละ
เอาโทรศัพท์ไปเอา
โทรศัพท์ไม่น่ะโทรศัพท์ไม่ถ่าย
ถ่ายก็ในตาก็ในลงก็ใน
อันเนี้ย
ผม อ๋อเข้าไปที่ Your Channel นี่ก็นอนน้องทิพย์
ฮะ
ผมหมายถึงการเอาอัปโหลดนี่
ถ้าต้องโหลดแล้วก็ลงใหม่กันด้วยนะ แต่มันก็สไลด์แบบมันผ่านแล้ววะ แต่มันต้องขึ้นคนใดนี่ แค่ Google ปีนี้กัน
อันนี้มันเป็นช่องไหนอ่ะไม่ใช่
ช่องไหนอ่ะ
คือ น้องทิพย์จะอธิบายพี่ๆทุกคนว่า Google ของพี่นวลหล้า คือเราไปสมัคร AdSense ใช่ไหม เราต้องสมัคร AdSense ขั้นตอนต่อไปต้องสมัคร AdSense แต่เราจะไปสมัคร AdSense น่ะ มันต้องให้เรายืนยันรหัสผ่าน มันยืนยันรหัสผ่านไปแล้ว มันก็ต้องปลดรออะไรก็รู้ รอทั้ง ชั่วโมงกว่าๆก็ยังไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็แค่คุยกันไว้เฉยๆ ว่าถ้าไม่ได้ก็คงจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็เสียดายอยู่นะคะ แต่นี่ก็เราก็พยายามดูช่องทางหลายๆช่องทางแหละ ก็ถ้าหากว่า พี่ๆคนไหน พอจะรู้วิธีหรือแนะนำอะไรได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปของน้องทิพย์มาได้เลยนะคะ น้องทิพย์จะพยายามทำให้พี่นวลหล้านะคะ ถึงแม้น้องทิพย์ไม่เป็นผู้เขียนผู้สร้างอะไรก็ตามนะคะ น้องทิพย์สร้างให้หอมพองก็คือแบบเราก็ดูใน YouTube แล้วขั้นตอนเรื่อยๆ ต่อไปต่อไปเรื่อยๆเองนะคะ อย่างเช่นของพี่นวลหล้าก็ได้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่เนี่ย พี่นวลหล้าอาจจะลืมรหัสผ่านตั้งแต่แรกแล้ว เราก็จะมากู้คืนบ่อยมากเลยนะคะ เป็นรหัสไปเป็นรหัสมาขึ้น มาเรื่อยๆแบบเนี้ย คือ พี่นวลหล้าก็ ไม่มีคนที่แบบรู้ๆแล้วก็มาแนะนำให้เนาะ ก็มีแต่ทิพย์นะคะ ทิพย์ก็รู้เท่าที่ น้องทิพย์รู้นะคะ ก็ พอจะแบบ บอกให้พี่นวลหล้าได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เลยมา นัดเจอกัน แล้วก็น้องทิพย์ก็จะมาทำให้นะคะ แต่ว่ามันทำไม่ได้เลยนะคะ ก็ รอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าน้องทิพย์จะ แก้ปัญหาให้พี่นวลหล้าได้ไหม หรือว่าจะมีใครไปสอนให้พี่นวลหล้าไหมนะคะ น้องทิพย์ก็รู้เท่าที่น้องทิพย์รู้เนาะ น้องทิพย์ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ แบบว่า สร้างได้รู้ได้ทุกเรื่องนะ ไม่รู้ทุกอย่างเรื่อง YouTube หรอกค่ะ ก็ดูใน YouTube ไปให้รู้ YouTube สอนไปนะคะ อันนี้เราก็แก้ปัญหาของพี่นวลหล้าอยู่นะคะ ก็มันก็ยากนิดหน่อยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่นวลหล้าด้วยนะคะ แต่ถ้า พี่ๆคนไหนรู้นะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอีเมลของพี่นวลหล้านี่ ตั้งมาตั้งแต่ 2018 แล้วนะคะ มันมีผลไหมที่ว่า ตั้งมาตั้งแต่ 18 แล้ว 2018 แล้วเรามาสร้างรายได้ 2020 อ่ะ มันมีผลไหมว่ากระทบกับช่องไหม มันคืออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาให้น้องทิพย์ ให้น้องทิพย์รู้ด้วยนะคะพี่ๆทุกคนถ้ารู้นะคะ กรณีนี้เนาะ น้องทิพย์ก็อาจจะ ไม่ค่อยรู้เท่าที่น้องทิพย์รู้เนาะวันนี้ก็แก้ปัญหาพี่นวลหน้าได้แค่ นิดเดียวเองนะคะได้แค่แบบ ไป เขาเรียกว่าอะไรไปสมัคร AdSense ไว้ แบบ รอดูก่อนนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ไปเกาะเอกสารอะไรที่ AdSense โดยตรงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็แนะนำกันมาได้นะคะน้องทิพย์จะดูคอมเมนต์แล้วก็เอาไปทำให้พี่นวลหล้าต่อนะคะ
สมัยนั้นเหมือสมภาคมันสั่ง
เอาเลยบรรยากาศสวยงาม
โอเคค่ะตอนนี้ก็ คือเมื่อกี้นี่แบบ มันเป็นกรณีของพี่นนด้านี่รหัสของแกไปใส่อะไร
เดี๋ยวกันอยู่มั้ง
แกไปใส่อะไรก็ไม่รู้นะคะหลายอย่างเลยคือ มันเปิด AdSense ไม่ได้มันเปิดแล้วให้เราใส่รหัสผ่านนะจริงๆน้องทิพย์เปิดให้น้องหอมพองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีรหัสผ่านนะคะ กรณีนี้น้องทิพย์ไม่เคยเจอเลยนะคะก็คือ ตอนที่เราจะไปสมัคร AdSense อ่ะ ขั้นตอนที่2อ่ะมันต้องแบบสมัคร AdSense ก่อนนะคะแล้วน้องทิพย์ก็ไปสมัคร AdSense ให้แล้วทีนี้มันก็ของพี่นนท์ล่านี่คือมันต้องใส่รหัสผ่านนะคะเราก็ต้องใส่รหัสผ่าน คิดว่าพี่นนท์ล่าลืมรหัสผ่านหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะรหัสผ่านมันก็เลยแบบ มันไม่เหมือนกันอะแบบเหมือนพี่นนท์ล่าแบบจัดการรหัสผ่านมาประมาณหลายตัวแล้วนะคะมันก็เลย ทำให้แบบ เปิดสร้าง AdSense ไม่ได้ตอนนี้พี่นนท์ล่าก็ยังไม่ได้มีโฆษณาขึ้นนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านแล้วนะคะแต่มันก็เสียดายเนาะแบบจะเริ่มต้นใหม่มันก็เสียดายมากเลยนะคะน้องทิพย์ก็คิดว่าแบบจะช่วยให้พี่นนท์ล่าให้ได้นะคะแบบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะน้องทิพย์ก็สอนให้พี่นนท์ล่าทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตอนที่ยังไม่เปิด คลิปน้องทิพย์ก็บอกว่าพี่นนท์ล่าจำรหัสของตัวเองได้ไหมถ้าจำได้ก็คือเปิดในอันบัญชีนี้ได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องเปิดอันใหม่แต่พี่นนท์ล่าก็ยอมเปิดอันเก่านะคะยอมเปิดบัญชีเก่านะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ยุ่งยากมากเพราะว่าบัญชีเก่าของพี่นนท์ล่าใช้มา2018 แล้วนะคะมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบเปิดบัญชีไว้นานนะคะไว้เป็นแบบ2018หรือยังไงก็ไม่รู้นะกรณีนี้น้องทิพย์ก็ไม่เคยเจอนะเพราะว่าเราเปิด เลยแล้วก็สมัครเลยแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นรหัสใหม่รหัสผ่านอะไรเนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบ การบัญชีของแกก็เปิดมาประมาณ 2018 แล้วแกก็เอาอันเก่าเปิดนะคะ แต่มันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เลยนะคะ ยังแบบ ควบคุมบัญชี เก่าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็แบบ สองแง่สองง่ามนะแบบว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ต้องเปิดใหม่นะคะ ต้องเปิดแบบบัญชีใหม่แล้วก็ต้องแบบเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นศูนย์ใหม่นะคะ0 ถึง 1,000แบบเนี้ยเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ตอนนี้ก็พี่นวลหล้าก็มีธุระนะคะ ก็กลับบ้านแล้วนะตอนนี้เขากลับบ้านแล้ว แต่บัญชีก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ ก็เสียดายเนาะเสียดายของตอนนี้น้องทิพย์เสียดายมากเลย กว่าจะมาได้ แต่ว่าพี่นวลหล้าแบบง่ายมากค่ะแค่ไม่ถึง10 วันอะแกก็มีคนติดตามเป็น 8,000 กว่าแล้วนะคะมันก็เลยแบบ สำหรับพี่นวลหล้าน่าจะได้นะถ้าเปิดใหม่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนน้องทิพย์จะรอดูอีกสักพักหนึ่งว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งไปอีกพักหนึ่งตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็จะมาแจ้งว่าวันนี้น้องทิพย์มาหาพี่นวลหล้าพี่นวลหล้านัดน้องทิพย์ก็เพราะอันเนี่ยบัญชีนี้แหละพี่นวลหล้าเขาเปิดไม่ได้นะคะเราก็นัดน้องทิพย์แล้วก็จะไปบ้านก็เลยนัดกันครึ่งๆเนาะไม่ไปบ้านก็น้องทิพย์ก็มาหาพี่นวลหล้าตรงนี้นะคะ ก็ พี่นวลหล้าเขาตั้งใจทำมากเลยนะคะ ตั้งใจทำทุกอย่างเลยนะคะ แค่แบบว่าที่บ้านเขาไม่มีเน็ตแค่นั้นก็เลยตอบคอมเมนต์แฟนคลับไม่ค่อยได้นะคะ มันเป็นแค่นั้นเองนะคะ ส่วนมากแกแบบตั้งใจทำที่สุดเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นแบบโอ้โหเปิดกันแบบ ข้าวก็กินไม่อร่อยอะไรก็ไม่รู้นะโอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็คือเอาใจช่วยพี่นวลหล้าให้เปิดให้ได้นะคะ เปิดแบบให้แบบสำเร็จให้ได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย